กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเอาอีกแล้วล่าสุดจากที่ทางชาวเน็ตได้จับตาสิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เห็นภาพแล้วก็วิดีโอนี้แม้บาดนี้พี่น้องเป็นในส่วนของที่ทางชาวเน็ตได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า จะถึงงานแต่งหรือไม่นั่นเองพี่น้องบอกว่า เดือนธันวามันคือโดนแท้เนาะกลัวจะไม่ถึงเดือนธันวาแน่เลย แม้บาดนี้พี่น้องเป็นหยังอีกเนาะจากที่ทางเพจหลายเพจเนาะพี่น้องเนาะอย่างเช่นเพจทางอีเซียมภาค5ที่เพิ่นได้เอาในส่วนของคลิปไลฟ์สดบางช่วงบางตอนเนาะของทางคุณแพรวพราวแล้วก็ทางพระเอกซันในขณะที่ทางแพรวพราวได้ ไปเล่นผมในส่วนของทางพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะจับผมแล้วทางพระเอกซันก็พูดขึ้นว่าแล้วคุณจะมาละเอียดผมไรตรงนี้ล่ะโอ้โหนั่นแหละพี่น้องแล้วกะทางพระเอกซันก็พูดขึ้นว่าเดี๋ยวเขาก็พูดไปอีกว่าสันว่าแล้วแพรวพราวเพิ่นก็เลยบอกว่าก็ผมสวยไงเป็นคนที่ผมตรงมากอ่ะว่าสันว่าพระเอกซันก็อันสะบัดหัวออกประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วแพรวพราวก็บอกอีกว่าเปลี่ยนกันสระหัวดีไหมก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมากจนได้พี่น้องทางเพจก็บอกว่าก็บอกอย่าจับหัวง่ายแล้วก็มีในส่วนของแคปชั่นในคลิปดังกล่าวบอกว่าเริ่มรำคาญแล้วนะว่าสันว่าพี่น้องก็เลยเกิดเป็นข้อถกกันเรื่องนี้ทันทีบอกว่าเบิ่งทรงในส่วนของทางผู้ชายนี่รู้สึกว่าสิแสดงอาการรำคาญออกนอกหน้านอกตาเกินไปแล้ว แล้วมันจะทนอยู่ถึงงานแต่งเดือนธันวาหรือไม่ปาด FC ถึงกับจับตามองสิ่งนี้พี่น้องบอกว่าในส่วนของทางทั้งสองท่านนี่สิอยู่บ่รอดถึงงานแต่งว่าซั่นว่าพี่น้องบางคอมเมนต์ก็บอกว่าทำไมจะอยู่ไม่รอดผู้ชายเขาก็เป็นปากแบบนี้แหละแต่เขาก็รักกันดีนั่นแหละพี่น้องทาง FC เนาะเพิ่นก็เว้าถึงเรื่องดังกล่าวบางท่านก็บอกว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะเริ่มรู้ตัวว่าเขารักเงินมัน บางคอมเมนต์ก็ว่าเห็นแล้วรำคาญอีหลีละจับนั่นจับนี่เขาเหมือนแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของย่านคนมาแย่งไปปาดพี่น้อง FC ถึงกับพูดถึงสิ่งนี้ทันทีบอกว่าทางแพรวพราวเหมือนอยากแสดงว่าเป็นเจ้าของพระเอกซันว่าซั่นว่าพี่น้องบางคอมเมนต์ก็บอกว่าลิเกเขามีคู่มีพ่อแก่แล้วไปจับหัวเล่นหัวเขาได้ยังไงเขากะสิรำคาญตัวไปเล่นหัวเขาว่าซั่นว่าพี่น้องบางท่านก็บอกว่าอยากเอาอกเอาใจเขาอยากทำตัวเป็นในส่วนของความน่ารักกุ๊กกิ๊ก สวีทกันแต่ทางฝั่งผู้ชายกลับไม่เล่นด้วยว่าซั่นว่าบางท่านก็บอกว่า คนมันชอบแสดง แสดงจนเขาออกให้เห็นว่าเขารำคาญมาก โดนหักหน้าอย่างแรง แต่ก็ยังฝืนทำต่อเพราะอาย ป๊าด ทางคอมเมนต์แต่ละคนแต่ละท่านเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็จวกถึงทางพระเอกซันว่าไม่มีมารยาทหน้ากล้องว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าคือบ่เอาหน้าหรือว่าบ่ไว้หน้าทางแฟนเจ้าของแน่ ขนาดเข้ามาเกาะเขาแดก ยังไม่มีมารยาทกับเขาเลยว่าซั่นว่า ว่าในส่วนของคือบ่อ่อนโยน คือบ่ไว้หน้าทางแพรวพราวแน่ ทำไมไม่ไว้หน้าแฟนตัวเอง นั่นแหละพี่น้อง ทาง FC คอมเมนต์ชาวเน็ตบางคนบางท่านก็ว่าทางแพรวพราวเจาะแจ๊ะหรือว่าเฮ็ดให้เขารำคาญเกินไป บางคนก็ว่าทางพระเอกซันนี่ไม่มีมารยาท แล้วก็ไม่ไว้หน้า แล้วก็ทำไมต้องหักหน้าทางแพรวพราวด้วยนั่นแหละพี่น้อง แล้วยังไม่เพียงแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะ ชาวเน็ตหลายคนหลายท่านถึงกับลั่นสิ่งนี้ว่า จะอยู่ไม่ทน จะอยู่ไม่นาน ถึงธันวาแน่นอน ฟันธงว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ทางชาวเน็ตก็ถึงขั้นจับตาสิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าไม่นานจะเลิกกันนั่นเองพี่น้อง ส่วนพี่น้องคิดว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องนี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่พี่น้อง เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า